อืมนี่ครับรังอย่างใหญ่ครับผึ้ง อืม ครับ มาสองคนครับตอนเย็นๆโอ้ รัง เขาจั๊ว รังไม่แก่ด้วยปะเนาะ
ลังลังคนดี
โอ้รังอย่างใหญ่เลย นะครับ รังใหญ่รังใหญ่ เราติดตามครับตอนเอาลงครับ รังใหญ่รังใหญ่ตัดเลยเนี่ย ดูรังอย่างใหญ่เลย
เออเกาะหัวหน้าเองนั่น
ขาดเนี่ย ได้อยู่ดอกวะ มึงให้กูหลับทางไหนล่ะ
นี่เกาะหัวหน้าขาดไปเนาะ กิ่งมันเกาะไว้เว้ย
นี่ครับดูรังครับเฮ้ย เดี๋ยวไปรับครับใกล้ๆ นี่ครับรัง อีนี่โอ้ยโอ้ย นี่นะครับรัง เดี๋ยว เต็มปีครับอืม
กิ่งมันเกาะเว้ย
มีแม่พร้อมมีแม่พร้อม
อยากจะออกให้สวยอีกหน่อย
อี ครับรังใหญ่ด้วยนะครับ หัวหน้าบ้านไม่ต้องพูดถึง เต็มปี แม่มันจะใส่ หมดทุกรูเลยไหมนี่ ดูดะ รังนี่มวยปอ <laughs> ขายยิงกับนี่
เดี๋ยว
ได้บาทอยู่
เดี๋ยวขอลำ ไปหา
สุดๆรังนี้ หัวน้ำมันแตกไปนิดนึงครับ อืม
มันกี่โทรไหม แล้วลำลังนี่ตอน
มึงไปขอเนี่ย
พบกันได้ไหม เอาคนไหม
เคาะแล้วมึงมึงเคาะก่อน กูจะจับไปเออ งอคนมาให้กู ไม่นั่นหรอก ไม่ดูเคาะครับ เดี๋ยว อืม ลุยเลย รังใหญ่ด้วย ไม่เช้าล้างดูอุ้ยมันหวานใหญ่กว่านี้ไหมไม่เช้า ที่กูได้อะ ที่กูให้มึงดู
อันนั้นโนนของมึง
โอเคนี่ก็สวยแล้วมีบานเอง หากันได้ได้ขนาดนี้ นางพญามันไม่ใช่นางพญาหรอกตัวใหญ่มัน
อ๋อผมไปเอานั่นต่อ
อืมสวยๆ
มันจะหมุนขึ้นไปได้
เอากูยกเดี๋ยวกูใส่ตะกร้ากูดีกว่าวะ